ครับ โดยสภาวัฒนธรรมอำเภอพรหมพิรามนะฮะ เราเป็น ที่ปรึกษาของสภาวัฒนธรรมอำเภอพรหมพิรามนะครับ ก็เลยมาร่วมกันทำบุญ วันพระสัญจรนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันพระที่สองของการเข้าพรรษานะครับ มีประชาชนเข้ามาร่วมทำบุญกัน มากมายพอสมควรนะครับนะหมู่บ้านทุ่งกบเปรี้ยว พิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มีพุทธศาสนิกชนเข้ามาร่วมงานร่วมบุญกันนะครับ นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับผม
อยู่ไหนนะคะ
ผมอยู่พิโลกครับ
อ๋อ ยังหนุ่มเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
ขนาดลูกศิษย์ยังแก่ขนาดนี้
ฮะ ยังปิ๊งอยู่
ลูกศิษย์แก่แล้ว
<laughs> ครับ
มันยังไม่
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ สบายกันดีไหมครับผม สวัสดีครับ